สวัสดีค่ะพี่น้องช่องยายมัย Official นะคะ ตอนนี้เราออกจากบ้านหนองผือมาแล้วค่ะพี่น้องกำลังสิเข้าหน้างานที่เราจะทำการแสดงตอนเย็นนี้อยู่อำเภอปทุมรัตน์ค่ะพี่น้อง ตอนนี้อีกเจ็ดกิโลจะฮอดอำเภอปทุมรัตน์มาตามทางรอพชมื้อนี้ตามคุณสิริอย่างเดียวเป็นจังไดนอจังว่าเบิ่งสถานการณ์อยู่ถนนก็พอไปพอมาอยู่ค่ะพี่น้องก็ว่าแคบก็บ่แคบแต่ว่ากว้างก็บ่กว้างหมูป่าขวกๆมาสุดทาง <laughs> เอ้าป่าเขาก็หลายป่านี่ก็หลายพี่น้องเอ้ยมาพาไปก็ยายไหมปะเขาหน้างานมึงสิเป็นจังไดมื้อนี้สิราบรื่นดีบ่
ก็ให้นำหน้า
มื้อนี้บาโก้ได้นำหัวขบวนพี่น้อง
ก็บ่ยอมแล่นก่อน
หลง หลงแล้วมันหลงพาหมู่หลงแล้วมื้อนี้บ่ได้บ่ได้ต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ว่าพาหมู่เข้างานโดยโดยโดยดี ตามมือตามด่ากันมาอีกสองคันพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ขั้นที่หนึ่งค่ะพี่น้องเอา
เห็นแต่อาจารย์นักดนตรีฮอดก่อนแล้วก็บ่จัก
ลองมึงลองมึง แต่แต่บ่เห็นรถอาจารย์นักดนตรีเห็นแต่รถไอ้พ่อใหญ่ลาดพ่อใหญ่แว่นกับรถแม่ลำไยตามตามกดกันมาอยู่สามคันค่ะพี่น้อง
ให้ออกหน้าก็บ่ออก
เบิ่งตามทิศทางมึงพี่น้องมันก็เป็นทางรพชเนาะก็บ่บ่กว้างก็บ่แคบก็พอไปพอมาอยู่ค่ะพี่น้องว่าตรงไปเรื่อยๆเด้อล่ะทางเพิ่นตอนนี้ฮอดบ้านโนนจานตำบลโนนสง่าอำเภอปทุมรัตน์ค่ะพี่น้องเข้าเขตอำเภอปทุมรัตน์จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วพี่น้องแต่ยังบ่ทันได้ถึงหน้างานโอ้เอาเสาลักลักลายไปละ
เอาหลักกิโลไปแล้วมันหลักกิโลมันกีด
มันกรีดไหลเราไปละลักหนึ่งเอา
ทางรปชทางหลวงชนบทสิประมาณนี้ล่ะ
เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวขวาอีก
งวกซ้ายแล้วก็งวกขวางวกขวาแล้วก็งวกซ้ายอยู่นี่ล่ะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่นี่ล่ะพี่น้องแต่สั่นเขาเบิดว่าทางลัด
นี่ก็ป้าย
อันนี้ก็ป้ายเหลืองไปละ
ป้ายทางโค้งก็ไปแล้ว แล้วผู้ใดล่ะมาเอาออกไปมันขวางก็สิเอาออกตัวว่าล่ะ
นี่เจ็ดกิโลพ่อใหญ่
มันบ่รู้จักอะนั่งสิริเก็บเงียบเงียบนั่งสิริก็ได้
สิได้เงียบแล้วมันไกลจังหวัด
เหลืออีกห้ากิโล
อ๋อห้ากิโลเอา พี่น้อง ไปนำกันเบิ่งอีกห้ากิโลมันสิเป็นจั่งใด อำเภอปทุมรัตน์คือจั่งว่าหนองสาธารณะนะพี่น้อง เล่นอยู่หนองสาธารณะมื้อนี้ว่าซั้น
แล้วสิได้จอดไสนี่ก็ว่าพื้นที่จำกัดอีกล่ะ
เขาว่าพื้นที่จำกัดอยู่มื้อนี้ แคบ ถ้าจำกัดก็คือแคบพี่น้อง มื้อคืนผัด อันหม้องหม้องแสดงนั่นแคบ แต่หม้องจอดรถน่ะกว้างบัด ขึ้นไปจอดเทิงภูพู้นพี่น้องเอ้ยมื้อคืนนี้ ไปอีกแบบหนึ่ง อ้าวตอนนี้ก็ยังถนนแคบอยู่ สิเข้าเขตอำเภอล่ะ ไป ไปเรื่อยๆแม่นมันบ่แม่นทางหลัก
มันบ่แม่นทางหลักของอำเภอเขา สิริพาลัดมาหม้องใดใกล้มันก็พาลัดมาสิริ ดีแต่ว่าเป็นทางหลวงรปชเลยมานำเพิ่น
ทางรปช
มันเป็นทางหมู่บ้านก็บ่ได้มานำเพิ่นหรอก
ทางหมู่บ้านล่ะตายเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ไคแหน่ ก็พอไปพอมาอยู่
เนี่ยเบิ่งแล้วมันเป็นทางหมายเลขสี่ตัวอยู่ก็เลยมานำเพิ่นซะเดะเดียวนี่
เอ้ยอยู่จะฮอดอ่าอำเภอปทุมรัตน์อีกสามกิโลเนี่ย
อันแถวนี้เพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวข้าว
หลักกิโล เออเขางามดีเด้อพี่น้อง
ทั้งซ้ายบ่ทันได้เกี่ยวทั้งขวาบัดเกี่ยวแล้วเฮ็ดนาบ่พร้อมกัน
เขางามคักร้อยเอ็ดนี่พี่น้อง มาหาซื้อนาอยู่แถวนี้เด้อพี่น้อง มาหาซื้อไร่ซื้อนาอยู่แถวนี้เขางามคัก
คือเราเงินหลายเนาะมาหาซื้อนา
<laughs> ซื้อมาแล้วจักสิเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดพี่น้องเอ้ยเว้าไปจั่งซั้นล่ะยายใหม่ก็ได้ เอาอีกสามกิโล ฮอดอำเภอปทุมรัตน์ ฮอดหน้างานละห้ากิโลก็สิเหลือมาอยู่สามสี่กิโลนี่ล่ะพี่น้อง ไปเบิ่ง ชีวิตคือการเดินทาง ถนนก็กาบแหน่ดีแหน่ ไป หน้าเขา นี่พี่น้อง งามอีหลีเดะพี่น้อง ตาออนซอนอีหลีเนาะ อั่น แนมไปแล้วเหลืองเอออยู่ เหลืองอร่าม
เรื่องเออเออว่า
เหลือง
ขี่ครับ
เหลืองอร่าม
เขาต้องเรื่องอะไร เรื่องเออเอออยู่บ่ใหญ่
นั่นเทศบาลปทุมรัตน์เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเทศบาลว่าซั่นคือเป็นเส้นแบบนี้เนาะเทศบาลเพิ่น
เขตเทศบาลเขา
เขตเทศบาลเด้นี่ เทศบาลปทุมรัตน์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ออกไปนี่ก็สิทางซีเรียนก็บ่จักล่ะ
เออเอาไปเบิ่งพ่อใหญ่
อำเภอปทุมรัตน์มันก็บ่แม่นอำเภอน้อยเด้อำเภอใใหญ่เติบ
นี่มันอาจจะมาอีกเส้นทางเส้นหนึ่งที่มาบรรจบกันอยู่อำเภอนะพี่น้อง มันแต่ไปได้หลายๆเส้นแล้วมาร่วมกันอยู่ อำเภอจังซี้ มาได้หลายทาง แล้วแต่เราสิเลือกมาเส้นใด เอ้า เดี๋ยวนี้มันทันสมัยนะพี่น้องเนาะเส้นทางก็มีหลายเส้นทางให้เลือก โค้งอีกแล้วพี่น้องโค้ง ปกติแล้วแต่เห็นนี่เด้ถนนใหญ่บ่บอกพ่อใหญ่
นู่นน่ะ
กำลังรถแล่นปิดๆปัดๆอยู่หั่น
อีกสี่ร้อยเมตรให้เลี้ยวขวานี่
นั่นล่ะสิแม่นล่ะ นั่นล่ะเส้นใหญ่ล่ะพ่อใหญ่เลี้ยวขวาไปขึ้นเส้นใหญ่เลยนั่น พอแล้วพี่น้องถนนเส้นใหญ่บัดนี้ ถนนอำเภอเขา งานอำเภอปทุม
ออกไปจตุ ออกไปว่า
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข
เลี้ยวขวา
สองสองหกเก้า
อำเภอปทุมรัตน์นั่น ฮอดถนนเส้นใหญ่แล้วพี่น้อง มาแล้วบัดนี้
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สองสองหกเก้า
ก็มีแต่สิ ไปเข้าหน้างานแล้วพี่น้องว่ามันจะอยู่ตรงไหน เอาซ้ายว่างพ่อใหญ่เอ้ย
คน
หัวไปเลย
บักใหญ่หนึ่ง
ต้นต้นเลยบาดนี้
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสองหกเก้า
สนุกแน่นบัดนี้พี่น้อง
อีกหนึ่งกิโลเมตร
ต้นต้นต้นเลย อ่าพี่น้องคลิปนี้ยายมัยฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามองเข้าหน้างานหาที่จอดนะพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
กิโลเนี่ย อีกกิ